เอาละครับแม่ นี่ครับมาเดินทางด้านมุมน้ำเงินกันสีกันชก3ไฟหลังสุดครับชนะ2เสมอ1ส่วนทางด้านมุมชมพูมุมแดงครับ สถิติ3ไฟหลังสุดชนะ2เสมอ1ยกที่1ครับอาละเวประตีปีมวยครับโอ้ นี่แหละครับถือเป็นบอลตูกู้ครับอ้าว แฟนบอลแฟนมวยแฟนฟุตบอลนะอย่าพลาดใครจะได้เป็นแชมป์รายการนี้นะ เจอกันมารอบแรกก็สมัครกันเสมอกัน10 นาทีนะอ้าวอาโลยมาละวานทางบ้านนี้ครับแม่ที่วันอาบน้ำแล้ว วันนี้กลับบ้านไม่อาบน้ำแน่นอนพรุ่งนี้แน่นอนเลย นี่แหละครับ ย่องแล้วก็ย่องแล้วก็ย่องเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยนี่ครับป้ายมาทางขวา เฮ้ยแชมป์ด้วยแชมป์ด้วย ยังอยู่ที่ด้านสตีแล้วก็สตีมันเข้าซ้ายเฮ้ยแล้วก็สตีใส่ขวาโอ้โห แม่เอ้ยเข้าตาหน้าต่างเว้ย เป็นงานถนัดเว้ยแม่เข้าตาหน้าต่าง ออกหลังประตูบ้านอย่างเดียวไอ้พวกเนี้ย เตะแบ็ค เตะมุม อ๋อเตะแบ็คเตะแบ็คเตะแบ็ค เตะแบ็คเตะแบ็คเตะแบ็ค แบ็คบ่ เอาเตะมุมเตะมุมมาเตะมุมมา <laughs> ยกที่สองครับแม่นี่ครับใส่แข้งซ้ายแล้วก็โยกไปหนึ่งที ยังไงเว้ยแม่แล้วก็บี้ใส่แข้งขวายาวๆ ใส่ซ้ายแล้วก็ ออกหลังไป ขอบคุณน้องๆทางด้านนู้นด้วยเด้อ นี่เราศึกษา bbsportbest ครับสำหรับค่ำคืนนี้นะ เดินตามมาถึงคู่สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดครับคู่ชิงชนะเลิศใครจะได้รับถ้วยใบโตแล้วก็พร้อม gift voucher เป็นส่วนลดในรอบต่อไปมาเลยเว้ยมาละว่า อันนี้คู่แรกเจอมาแล้วก็เสมอมันมา 3-3 นะ แต่ครึ่งนี้เป็น10 นาทีนะเว้ยเรียกว่า คืนหลังมาที่เซนเตอร์แบ็ก นี่ครับสตีเวนออกมาที่เซนเตอร์แบ็กตัวซ้าย แล้วก็แล้วครับป้ายบอลมาทางขวา สตีเวนแต่ก่อนเขาก็ทำบอลเด็กนะ ผมจำได้อยู่ไปแข่งอยู่เมืองทีอยู่ มีเจ้าอนุชานะจำได้อยู่ อันเล่นดีมากเลย คนละทีมปะวะ ทีมเดียวกันใช่ป่ะอ๋อทีมเดียวกันครับนั่นแหละ นั่นแหละ นี่ครับสร้างนักฟุตบอลมาหลายรุ่นหลายนี่ครับแล้วก็ไปได้ดีกันหลายคนด้วยนี่ครับไม่หายากครับผู้หญิงที่ชอบการเล่นฟุตบอลแล้วก็ใส่ขวาสตีเวนเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหวกกระเชาะเว้ย เฮ้ย นี่ครับมาดูกันต่อกันนะพวกเขาครับทีมงานน้ำไม่อาบน้ำแล้วเฮ้ย แล้วก็ตีกันมาไปทางซ้าย สวัสดีครับแม่ระบบ แล้วเว้ยเฮ้ยตอนนั้นสตีแล้วก็สตีเวนครับ นี่ช่องทางการรับชมครับช่อง YouTube นะ พิมพ์ว่า BB Sport Base นะครับแล้วก็ไลฟ์ สนาม1ครับ แล้วก็ช่วงเวลา 21:00 น. แล้วก็สตีเวนไว้มาแล้วเว้ยมาแล้ววะยังอยู่ที่ทางด้านเฮ้ยแล้วก็ใส่ขวาไอ้รูปหล่อโอ้โห เลยครับแล้วขึ้นเกมทางซ้ายทางด้านทีมงานน้ำไม่อาบเว้ยเอ้ยอาบน้ำแล้วแล้วก็ป้ายบอลมาทางขวา มาที่บอลมาเลยสแปร์ของตาดีครับแม่แล้วก็เฮ้ยแล้วโหสวยด้วยแม่บอกยกมือเยี่ยมเลยโป้ว่ายกมือโป้เลยโป้งโป้งไปหนึ่งที นี่แหละ อย่าสมาเกลือเสมอกันที่0-0นะ ผ่านไปครึ่งทางอ้าวแล้วอีกครึ่งทางแล้ว เอาละครับแม่ถึงสระบุรีแล้วเว้ยเฮ้ยถึงโคราชแล้ว นี่ครับแม่จะกำลังจะขึ้นสระบุรี สระบุรีเลี้ยวขวานะแล้วก็เอาละป้ายมาทางซ้ายนี่ครับเฮ้ยยกมืออย่าเพิ่งยกมือจานแม่แล้วก็จ่ายหูตัวไหนมีสตีเวนมาไหมเฮ้ยเฮ้ยยังไง นี่ครับตัดเขาในแล้วก็ใส่ซ้ายหูแม่งได้ยิงสูงสุดเฮ้ยไปเก็บบอลด้วยเก็บบอลด้วยโอ้ยแม่งหู ยิงแบบนี้แหละยิงนกเอ้ยไม่จะล่อหลอดไฟเลยเหรอ เดี๋ยวมาดามรับผิดชอบเองหลอดละ 1,500 เองไม่แพง <laughs> ไอ้ซื้อมาไม่ไอ้ไปใส่ให้คืนที่ปัญหาใหญ่ โอ้สูงนะทำเล่นไป ขอบคุณน้องๆด้วยครับที่ร่วมสนุกกับพวกเรา BB Sportbest นะเดินทางกันบ้านสวัสดิภาพ เดี๋ยววันหลังครับมาใหม่จองคิวมาใหม่นะ ยินดีต้อนรับทุกๆทีมงานด้วย ทั้ง VIP ทั้งขาจรขาประจำและขาประจำ ขาจรที่กำลังจะเป็นขาประจำด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เฮ้ยระวังด้วยระวังด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาครับผ่านไปครึ่งทาง นี่ครับ BB Sportbest ของเรามีศึกสีเศร้านะ เราพยายามจำลองเหตุการณ์จริงนะ พยายามจำลองเหตุการณ์จริง นะครับการแข่งขันจริงครับมีทีมงานบรรยายมืออาชีพมีงานทีมงานไลฟ์สด lighting มืออาชีพนะ หรือเช่าเป็นชั่วโมงก็ได้นะ เป็นชั่วโมงก็ได้ครับ กับสตีเวน press เร็วเว้ย press สูงด้วยนี่อะแม่แล้วก็ตีมาทางขวาจังหวะเหลี่ยมนี้ยังอยู่ที่ด้านสตีเวนได้เฮ้ยมองซ้ายมองขวาแล้วก็เฮ้ยยังเว้ยยังไม่จ่ายเผื่อดีหัวนี้แม่งใจดำอ่ะเอาเลี้ยงไปเลี้ยงไป เลี้ยงไปเลี้ยงไปสวยครับไม่แล้วก็มาทางซ้าย นี่ครับโอ้โหบอลเท้าต่อเท้าถือว่าใช้ได้เฮ้ยเดอะหมุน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 ของสตีเวนไว้นี่ครับเดอะหมุนไว้แล้วเลยงานขาวเลยพวกเอง งานขาวไหมย่องย่องแล้วก็คืนมาตัวใน แล้วก็ตัดเข้าขวานี่แหละครับเอ้ยเนียนว่ะ ครับแม่เซนเตอร์แบ็กใส่ซ้ายไหมนี่ครับแม่เฮ้ยส่งให้ใครวะทันไม่ทันออกข้างไปเสียแล้ว3 นาทีที่เหลือจะจบแบบไหนครับเอาเลยโอ้โหแม่งบีบหัวใจเหลือเกินแล้วก็เปลี่ยนแก้มาทันทีแล้วก็ เฮ้ย เฮ้ยใส่นวมชกไว้ประตูดีครับชก2 มือด้วย เอาดิ นี่ครับ อาจารย์โดนไหมไม่โดนไม่โอเคไม่โดนก็ไม่โดนเอา โดนไหมโดนไหมทัด <laughs> นะเช็ค VR เรียบร้อยครับเช็ค VR แล้ว VR อ้าวครับสตีเวนเฮ้ยยังไงแล้วก็เอ้ยยึกยึกยักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ต้องถอนนะเว้ย แล้วครับแม่นี่สตีโร่ใจสวยเว้ยตัดหลังแบ็คฮูจะมา overlap มา เสียดายเว้ยหูแม่โคตรสวยนะ แม่เกือบแล้วเว้ยเพลินเข้าซ้าย เฮ้ยซ้ายเร็วกว่าซ้ายแล้วก็ซ้ายนี่ครับยังติดอยู่ครับ โอ้โหแม่เกี่ยวบอลดีขนาดนี้เกี่ยวใจเธอจะขนาดไหนวะโอ้โหไม่ทำไรใส่ขวาโอ้ใจร้อนว่ะใจร้อนเว้ย เฮ้ยใจทำด้วยอะไรวะทำด้วยนี่ครับแม่ภูเขาไฟปะวะโคตรร้อนเลยอะ โอ้บุกพลังกันบุกพลังกันรับแล้วกับเกมนี้ครับแม่นี่ครับจะจบแบบไหนยังไม่มีใครรู้เด้อ ขอบคุณ FC ด้วยนะจ๊ะขอบคุณทีมงานทุกๆทีมงานด้วยแล้วครับทางด้านน้ำไม่อาบเว้ยเอาหน่อยเว้ยอาบน้ำเว้ย เดี๋ยวไออาบน้ำฟรีเลยวันนี้ อาบน้ำแข็งด้วยหนึ่งเลยยังไงแล้วก็ใส่ขวาไหมแล้วก็ใส่ขวายังอยู่ที่ทางสตีแล้วก็ซีเว่นแล้วก็ใส่ขวานี่เจ็บไหม รู้มือไหม โอ้โห จอมเก่าครับนี่ครับไม่เคลียร์ นี่ครับแล้วก็เอาสตีเว่นมาแล้วเว้ยไอตัวนี้มันเกี่ยวดีว่ะนี่ครับแม่ นี่โอ้จะตักเข้าในครับแม่ นี่ครับ เฮ้ยยังอยู่เคลียร์อาสตีเว่น first touch บอลแรกครับพอใช้ได้นะ เฮ้ย อาแป๊ะบอกชื่อแป๊ะเหรอ เอาละครับไม่เอา เฮ้ย1 นาทีครึ่งเว้ยอ้าวเซกไปเซกมาเมื่อไรจะได้จบวะบอล เฮ้ยอย่าเพิ่งใส่ขวาดิโอ้อาแล้วไปไกล แล้วก็เปิดยัดมายังไม่ผ่านอาแล้วเว้ยเอ้ยมาละวามีมะกรูดมาแลกมะนาวมีมะนาวมาแลกมะขามมีลูกชายลูกชายเป็นตุ๊ดซะงั้นแม่งจะเล่นลูกสาวก็ไม่ได้เว้ยเอ้ยยังไงเซ็กไปเซ็กมา นี่ละเว้ยครับแม่แล้วก็ นี่ครับอย่างว่าแล้วครับรักดีหามจัวรักชั่วหามสาวแต่ลองรักเมียเขาทำไงวะนี่ต้องแบบนี้เว้ยเอาดิ โอ้แฮนด์บอลแม่งโคตรเท่แล้ววะโอ้ เอาดิ แฮนด์บอลแฮนด์บอลอู้จับเมื่อกี้แม่งบอลแรกโคตรเท่เลยแต่โดนแขนน่ะ โอ้โหเกือบรอแล้ว แล้วไปกันต่อเลยใส่ขวาแล้วก็ โอ้อาจารย์ โอ้ โหยิงแบบนี้ใครจะจับได้เรา นี่ครับโอ้สุดยอดกองหลังแม่ง อันนี้อดีตกองหน้าไม่ใช่กองหลังแบบนี้โอ้ยิงดีกว่ากองหน้า10 เท่าเลยนะ1-0สตีเวนโอ้บุกอยู่พักใหญ่ๆเลย โอ้โหเหลือจะเชื่อเว้ย นี่ครับเคลียร์ แล้วเว้ยตอนนั้นสตีเวนต้องเอาหน่อยเว้ยสตีเวนได้รวมใจรวมพลังหน่อยแล้วก็จังหวะจะเปิดทัดแบ็กก็ดึงแล้วก็ไม่ออกหลังไปเสียแล้วเอาละเว้ยเฮ้ย ส่วนท้าย ตัวเราเจ็บครึ่งละนะครับ2 นาที ก็ยังมีเวลาอีก2 นาทีเว้ย ยกมาแล้วก็โคกเหลี่ยมนี้โอ้ประตูแม่งโคตรเซฟว่ะเฮ้ยไอทีมงานน้ำไม่อาบเว้ยเหนียวตะวะแม่ง โอ้เหลือจะเชื่อเลยแล้วสวนกลับเร็วยังอยู่ที่ด้านอาแล้วเว้ยเฮ้ยน้ำไม่อาบ ทีมงาน แม่งสวนจังหวะนี้โอ้โหจังหวะยกเถิงเข้าซ้ายสวยแล้วก็ยังอยู่เฮ้ย2 นาทีที่เหลือเว้ย2 นาทีเว้ย เฮ้ยสายมี แล้วก็ แล้วเว้ยเฮ้ยวันนี้โกวันนี้โกวันนี้โก เจ็บกว่าการถูกทิ้งคือการโดนยิงนาทีสุดท้ายไว้นาทีบาปแม่งก็เจ็บจี๊ดเลย ถูกใจมาดามมาเต้นหน่อยเต้นหน่อยไว้เอา เฮ้ยยังไม่ชนะด้วยเพลง 1-1 เว้ยเสมอกัน โอ้นาทีบาปของจริงนะ นี่ครับทนานแม่ทีมงานอาบน้ำแล้วครับโอ้โห นี่ทำน้ำไม่อาบน้ำเหนียวกว่านี้อีก แล้วครับช่วงท้ายๆแล้วก็สตีเวนโอ้โห ประตูแม่งโคตรเซฟเว้ยโอ้ได้ใจเว้ยประตูเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวดึงไปเล่นอบต.เมืองทีหน่อยว่ะ เป็นเขยเถื่อนหน่อย แม่งโคตรเหนียวเลยว่ะ แล้วไปมาทางซ้ายเฮ้ยรีบรอหน่อยเว้ยเฮ้ยรีบรอหน่อยเว้ยเอาเอ้ยอันนี้หล่อเว้ย โอ้โห หล่อขนาดนี้แม่งขี่จักรยานสาวก็เดินตามนะบอกให้ เฮ้ยใส่ซ้ายดิใส่ซ้ายเอาโอ้โหแล้วโชว์โดดซ้อนกันมาแล้วก็ใส่ขวาแล้วก็ดูมาดามใจเย็น เฮ้ยเล่นกล้องเล่นกล้องหน่อยฮะเล่นกล้องหน่อย นี่กล้องนี้กล้องนี้อ่ะ ยังไง มันนาทีบาปของจริงเลย2 นาที2 ลูกอ่ะ โอ้เหลือจะเชื่อเว้ย โอ้ เลยยังอยู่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 แล้วก็ออกข้างไปเสียแล้ว โอ้โหแม่โคตรเลยเว้ยนาทีบาป แม่นี่ครับแล้วก็เอ้าแม่งดีโอ้โห แล้วก็หมดเวลาก็เกมครับผมก็สตีเวนครับเป็นแชมป์รายการนี้ไป ออกกล้องไหมมาดามออกกล้องไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้ลงสนามเลย มาทั้งหมดเลยมาแล้ว ยินดีกับทีมชนะด้วยกับทีมผู้แพ้ครับนี่ครับแม่ไหว้กันโอ้โหสุดยอด แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน